แล้วสาเหตุอีหยังที่ สามีฟางเป็นหยังคือบ่มากินข้าวนำจักเทื่อ เพิ่นฮู้ได้จั่งใดว่าสามีฟางน่ะกลางปากจัด ครอบครัวเป็นแนวใดคือเป็นจั่งซี้ผัวคือบ่มานั่งกินข้าวนำจักเทื่อ แล้วก็เว้าเรื่องที่ เป็นหยังแม่เกาะคือได้เปิดช่องใหม่ เอ้ยไก่ย่าง เดี๋ยวสิเอาอันนี้ ไก่มันนี่ป้อนน้องชิโร่ แล้วก็สิตำน้ำพริกแมงดาเนาะค่ะเดี๋ยวเอาแมงดาย่างก่อน แมงดาตัวผู้มันสิหอม น้องชิโร่ว่าอยากกินอันนี้ว่าซั่น เอ๊ะสุกไป สุกแล้ว
หิว
ย่างแมงดาน้ำ แซ่บบ่ครับ เชโลครับ แซ่บบ่ครับ มันมันเริ่มออกแล้ว
โอ้ย โอ้ยนางกินไม่ได้อ่ะ
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่พี่ก็มันใช่ไหม เดี๋ยวแม่ไปป้อน แม่ไปที่ไหน
แม่แมงหยังอ่ะ
ใส่
นี่ แมงหยังเนี่ย
ตั้งเชโลสงสัยว่าแมงหยังเนี่ย แมงดาแมงดาย้ายส่งมาให้นั่นเด้ครับ ตำน้ำพริกแมงดาหอมหอมเนี่ยนะลูก หอมชื่นใจ พริกที่ขวาเอาดอกจ้ะ เพราะว่ามันบ่มีพื้นที่ว่างมันย่างไกลอยู่
เอาแม่ เบิ้งแม่เป่าไฟกับแมงดา
อืมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยค่ะ
แม่สิเบิ่งขามันให้มันสุกไปปึ๊บ มันยังบ่สุกเด้อลูกให้มันสุกก่อนเนาะ เอาส่วนนี้ไปกินก็ได้ส่วนดาก อ่ะ มันยังบ่สุกดี สุกแล้วย่างแบบแฮมๆเลยค่ะ พริกกัน เก็บดอกแคค่ะ คือมีดอกเดียว เก็บถั่วฝักยาว ไปกินกับแจ่ว พอดีตำเลยซ้ำเนี่ย กะหล่ำกำลังงามค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ละสิมาถางหญ้าออกอยู่ กำลังสิห่อโตกะหล่ำอะค่ะ มีแต่หญ้า แล้วก็มาเอาผักซีแน่มันมีแต่หญ้าก็ซ้ำมันเนาะกินได้คือเก่า กินกับป่นเลย ไปใส่ป่นน้ำ เดี๋ยวปลูกใหม่อีกค่ะ อันนี้เป็นแล้วมันขาวดี อ๋อเด็ดไปกินจากอันนึง มันยังอ่อนอยู่ กระซ้ำมัน กินได้คือเก่า นี่ค่ะผักกาดขาวโตเกียวเบกาน่า บำรุงอีกจักหน่อย ก็สิได้กินแบบแซ่บกอใหญ่ เอาบักเขียยาวค่ะ บ่ได้เก็บไปกินเดี๋ยวสิเก็บไปซุปอยู่ มันกรอบบ่ พอดีซุปแล้วจ้ะซ้ำเนี่ย ดกอยู่เด้อค่ะ นี่บ่ค่อยได้ดูแลเด้อเนี่ย มีแต่หญ้าอืม พี่อีกอะค่ะ อันนี้น้ำจากแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ อันฟางเพิ่งซ่อมเมื่อวานเนี่ย ซ่อมเอาเอง เจอพายุแต่เทือกก้อนนะคะ หรือบ่ได้หดบ่ได้ใส่แผงโซลาร์เซลล์หดน้ำผักจากเทือ กินสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะ เขือเทศเผา จ๋า กับน้ำปลาร้าต้ม เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกแมงดาสุดยอดเลยค่ะ หอมหอมพี่น้อง
อี
ครับ
แม่พ่อบ่ให้กินไทยนะ
ให้กิน
แล้วพ่อว่าบ่ให้กินก็จะกินเลย
เออ ให้กินแม่นี่ที่พาไปซื้อ ให้แม่กินข้าวก่อนเด้อค่ะนั่งเด้อ สวัสดีค่ะ มาเด้อจากกินข้าวกับฟางฮักอีสานค่ะ ฟางกับมีตำน้ำพริกแมงดาค่ะ แล้วก็ไก่บ้านย่างค่ะ ปิ้งไก่บ้านเนาะ พอนั่งกินอยู่นี่นะคะน้องเชโลกินอิ่มแล้วมาสั้นน้องเชโลกินอีกบ่
มาจาก
อิ่มแล้วติ อืม น้ำพริกแมงดาไหม
แม่จู
อืม ไก่บ้านย่างค่ะ ตัวอ้วนๆฉีกเนื้อ ว้าว แซ่บ
แม่ เด็กน้อยต้องหัวเราะสิแม่
ครับ
แม่กับพ่อไม่ต้องหัวเราะพ่อไม่เก่ง
อืม ครับ
นิสัยไม่ดีนะ แบบนั้นบาปได้ไง ไม่ใช่เนื้อหมู
อืม
เนื้อคน
แล้วเรามากินน้ำแม่อีกเหรอ
อ้าย
อิ่มจ้ะ อิ่มแล้ว ไม่ได้กินปิ้งตับแซ่บหลาย ปิ้งไต
ขอนอนนะเด้อ ว้าว ตาผมให้แม่
น้ำพริกแมงดาแซ่บแซ่บจ้ะ
แม่จะโลดตาผมให้แม่เด้อ
จ้ะ
จะโลดที่เข้าตาเด้อ
อืม ครับเราที่เดินน้ำสงกรานต์กับแม่บ่
แม่น่าสงสารกับแม่ตาผมคือพี่บีมมาละ
อืม
พี่บีมบอกให้เฮ็ดน้ำสงกรานต์ได้ไหม
ครับ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ มื้อนี้ฟางก็อยู่บ้านกับครอบครัว บ่ได้ออกไปไสดอกค่ะ หาแต่ของกินร้อนๆแล่ๆแถวนี้ล่ะ
มีโค มีโควิดนะคะ
อืม อืมค่ะ
แม่อยากนั่งโคกป่ะ
อืม
อยากนั่งโคกได้บ่
ได้ ก็ไป อืมอืม อืม
งุย
มากินอิ่มแล้วท่าน แม่เยอะยากเขาวะ ยังรถอิ่มแล้ว ผักกาดขาวแซ่บๆค่ะ ต้นอ่อนมัน
ขาจ้า แม่ มะละกอ แม่มะละกอ แม่มะละกอ จะกินน่ะ กินบ้างอ่ะ
อืม เดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้พร้อมค่ะมื้อนี้ มีคนถามเขามาหลายเนาะค่ะว่า ผัวฟางน่ะไปใส่เดี๋ยวมื้อนี้ตอบให้ค่ะ นะฟางกินข้าวก่อน ค่ะฟังเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิบอกค่ะ ว่าผัวฟางไปใส่ ก็บ่เห็นมากินข้าวนำกัน เราก็ถามว่า แม่กอไปไส คือเห็นแม่กอเปิดช่องไหม เดี๋ยวตอบให้ค่ะ เราก็ถามว่า ครอบครัวเป็นแนวใด คือเป็นจังซี่ผัวคือบ่มานั่งกินข้าวนำจักเทื่อ แล้วก็มีคนสงสัยว่า หลายอย่างเนาะค่ะ มีคนสงสัยหลายอย่าง หลายข้อสงสัย แล้วก็มีคนว่าให้ผัวฟังว่า ผัวปากจัด กลาง เดี๋ยวสิมาตอบให้ค่ะ แล้วกินข้าวแล้วก่อน กำลังแซ่บ
ถ่ายรูปแม่ดีกว่า ไอ้ถ่ายรูปแม่ดีกว่า
<coughs> เพชรแก้วไหม มะเขือเนี่ย คือออกขึ้นขึ้น
แม่ แม่
ตั้งใจโหลดถ่ายรูปแม่ จ้ะ
แม่จะอย่างเลยแก้วเอ้ย
เผ็ดนั่นแหละ
มี
อืมแม่กินฉีกหนังไก่
เรื่อง
ไหนน้องเชลโล ดีป่ะท้ายคลิปแม่ เดี๋ยวฟังสิมาตอบให้ค่ะ อันคนที่บอกว่าสามีฟางกลางปากจัดเนาะ เพิ่นฮู้ได้จังใดค่ะว่าสามีฟางกลางแล้วก็ปากจัด เพิ่นมาส่องเฟซบ่ หรือว่าเพิ่นฮู้เรื่องส่วนตัว เป็นหยังเพิ่นคือได้ฮู้เนาะ
อยากอยาก
อืมอืมฟางก็อยากถามคืนว่าฮู้ได้จังใด
อยาก อยากเบิ้งไดโนเสาร์อ่ะ
เราคือบ่เคยได้มาออกช่องจักเทื่อ
อยาก อยากเบิ้งไดโนเสาร์อ่ะ อยากเบิ้ง
เพิ่นฮู้ได้จังใดว่าสามีฟางน่ะกลางปากจัด ปากจัดก็ก็อาจสิแม่นอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าฟางน่ะเอาอยู่ เอาอยู่ซุมื้อ ส่วนกลางอันนี้บ่ฮู้นะคะ คำว่ากลาง ว่าเพิ่นเพิ่นมาฮู้เรื่องส่วนตัวได้จั่งใด ทั้งๆที่เราก็บ่เคยมาออก วิดีโอนำจักเทื่อ แล้วสาเหตุอีหยังที่ สามีฟางเป็นหยังคือบ่มากินข้าวนำจักเทื่อ เดี๋ยวฟางสิเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยังเนาะ ก็คือ เวลาเราบ่ค่อยตรงกันเนาะค่ะ สามีฟางเลาสิเฮ็ดงานดึก เลานอนดึก แล้วเลาก็ตื่นสาย อันนี้ยามยามเช้าๆอยู่ จั่งซี้นี่เลาก็บ่ทันได้ตื่นมาดอกค่ะ ฟางก็สิแบ่งแนวกินแบ่งของกินไว้ แล้วแต่มื้อค่ะ เวลาตรงกันแหน่ เวลาบ่ตรงกันแหน่
แม่
ครับ เราก็เฮ็ดงานส่วนของเราเนาะ งานส่วนของเราก็มีหลายค่ะ บ่ว่าสิเฮ็ดเพลงเฮ็ดหยัง เพิ่นก็อยู่ ในห้องเฮ็ดเพลงเฮ็ดเรียบเรียงเพลงเรียบเรียงดนตรี ส่วนของเรา แต่กี้เราเคยเฮ็ด เฮ็ดงานเฮ็ดเพลง อยู่อาสยามอยู่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มาเฮ็ดของเจ้าของ มาเฮ็ดทางอีสานเฮ็ดเพลงนั้นเฮ็ดเพลงนี้ล่ะเพลงการแสดงเนาะค่ะ ซึ่งมันเฮ็ดให้เวลาของเรานั่น บ่ตรงกัน แล้วก็กินข้าวบ่ตรงกันลางเทื่อเพิ่นก็ออกไปกินข้างนอก ลางเทื่อฟางก็จ่งกับข้าว ไว้ให้กิน ลางเทื่อก็เฮ็ดไว้ให้เพิ่นแล้วก็นอนก่อน เป็นหยังแม่กอคือได้เปิดช่องใหม่ แม่นค่ะ ตอนนี้แม่กอได้เปิดช่องใหม่ แล้วก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องไป ติดตามช่องให้แน่เนาะค่ะ ชื่อช่องว่าแม่กอพ่อถิ่นฮักอีสาน ไปติดตามได้เลยค่ะ ติดตามแม่กอพ่อถิ่นฮักอีสานก็ซ้ำติดตามฮักอีสานบ้านเฮานั่นนะคะเพราะว่าเฮาเครือข่ายเดียวกันครอบครัวเดียวกันเนาะค่ะ ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องก็น่าสิพอเข้าใจอยู่เนาะค่ะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันคืออีหยังวิกฤตอีหยังเนาะค่ะ
โควิด
อืมน้องเชโลก็ยังฮู้เนาะ น้องเชโลก็ยังฮู้ บัดนี้ก็เลยแม่กอก็เลยเปิดช่องใหม่เดี๋ยวให้ ให้โคเอ่อให้ให้โรคระบาดมันซาก่อน ถ้าซาเดี๋ยวเราก็ไปคือเก่าค่ะ ส่วนทางอีสานเราก็เฮ็ดคือเก่าส่วนของแม่กอพ่อถิ่นทางอีสานเดี๋ยว ตี ตีลูกซ้ายแม่กอนสิเป็นคนถ่ายวิดีโอให้เนาะค่ะ ส่วนเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวฟางตอบให้ ฟางกับสามีนั่น อยู่นำกันมาได้ เป็นสิบปีแล้วค่ะ เกือบสิบปีแล้ว ที่แต่งงานกันมาเนาะค่ะ แล้วก็อยู่นำกัน แล้วก็มีน้องเชื้อโรค ชีวิตเฮาเป็นจั่งซี้แล้วค่ะ เป็นจั่งซี้อยู่ตลอด กินข้าวก็อาจสิบ่ค่อยได้พร้อมหน้าพร้อมตากันปานใด แต่ว่าก็ยังฮักกันดีฮักกันคือเก่า เข้าใจกันคือเก่า แต่กี้แต่แรกๆที่แต่งงานกัน ฟางก็บ่ค่อยเข้าใจคือกัน ทะเลาะกันดุ บ่ค่อยเข้าใจแล้วก็เถียงกันดู ทะเลาะกันดู มีปากเสียงกันดู คิดว่า ตอนแรกก็คิดว่าสิไปรอดบ่ เพราะว่ากินข้าวบ่เคยตรงกันเลย ยามกินข้าวเนี่ย ลางเทื่อก็กินแหน่ ลางเทื่อบ่กินแหน่ เป็นหยังเลาคือเฮ็ดแต่งานแล้วก็เฮ็ด เป็นหยังคือเฮ็ดแล้วก็นอนดึกนอนบ่พร้อมกันบ่ค่อยได้อยู่นำกัน แต่สุดท้ายแล้วก็นอนนำกันคือเก่าค่ะ แม้นว่าเวลาบ่ตรงกัน หรือมื้อใดเรามีเวลาให้กันเราก็อยู่นำกันเนาะค่ะ ก็ยังฮักกันดีคือเก่า สิบปีก็สิบปีคือเก่า ตอนแรกเป็นจั่งใดตอนนี้ก็เป็นจั่งซั้นคือเก่าค่ะ แล้วก็ยังเป็นครอบครัวอยู่คือเก่า อันผู้เพิ่นสงสัยว่า อืม ครอบครัวเป็นจั่งใด แตกแยกกันติ คือจั่งเจ้าคือบ่เอาสามีมานั่งกินข้าวนำ นี่ล่ะค่ะก็ชีวิตปกติของฟางเลย กินข้าวบ่ตรงกันกับสามีจักเทื่อ แต่ถ้าเรามีเวลานำกัน เราไปนั่นไปนี่เราก็กินนำกันคือเก่าค่ะ แต่ว่าการออกคลิปการถ่ายคลิปนี่เนาะ แล้วค่อนข้างแล้ว แบบว่าเรา เรา เราสิเป็นส่วนตัวนะ เราสิบ่ค่อยสุงสิงกับคน เรามีโลกส่วนตัวสูงนั่นล่ะค่ะ แม้กระทั่งเมียก็ยังบ่ค่อยได้คุยกันแต่ละมื้อนึง แต่ว่าเรา เราอยู่แบบเข้าใจกัน เข้าใจกันแบบว่า เออ เราก็เฮ็ดงานส่วนของเรา เราก็เฮ็ดงานส่วนของเรา เราก็เลี้ยงลูกไป มีหน้าที่เลี้ยงลูก ส่วนสามีก็มีหน้าที่เฮ็ดงานส่วนตัวของเจ้าของ เฮ็ดธุรกิจส่วนตัวเจ้าของก็เฮ็ดไป เราก็อยู่นำกันคือเก่า เราก็เข้าใจกัน อยู่นำกัน อยู่นำกันซุมื้อล่ะค่ะ บ่มีว่ามื้อใดสิห่างกัน อาจสิมีบ้าง แต่ว่าน้อย น้อยหลายที่สิบ่อยู่นำกันเนาะค่ะ ไปนั่นไปนี่ไปนำกันตลอด ก็ยังเป็นครอบครัวที่อบอุ่นคือเก่าค่ะ บ่ได้แตกแยก บ่ได้แยกกันอยู่ อยู่นำกันคือเก่า ผัวก็คือผัว เมียก็คือเมียเนาะค่ะ ฮักกันดี อันว่าเลาปากจัดนั่น หนูเอาอยู่ เอาอยู่ทุกวัน เอาอยู่ซุมื้อ ตลอดสิบปีค่ะ อยู่นำกันมา มีปัญหากันแหน่ ทะเลาะกันบ้าง ก็จั่งว่าล่ะค่ะ ชีวิตครอบครัวมันก็คือแบบลิ้นกับฟัน มันอยู่นำกันก็มีทะเลาะกันบ้าง มีฮักกันแหน่ ดีกันแหน่ เอากันแน่ก็มี ก็คือชีวิตครอบครัวของทุกคนนั่นแหละค่ะ มีความสุข มีความทุกข์ มีน้ำตา แล้วแต่สิว่ากันไปนี่กินข้าวอิ่มพอดีเว้าพื้นเจ้าของแล้วแล้วกินข้าวไปนำก็บ่แซ่บปานใดดอก
สร้างภาพที่เฮ็ดคลิป
เพราะว่าบ่มักเว้าพื้นยามกินข้าว แต่ว่ามาเว้าให้พี่น้องฟังซื่อๆ
สร้างภาพที่เฮ็ดคลิป
เออ
สร้างภาพที่
อีกคำถามหนึ่งค่ะ
ภาพจัดที่สามีกลาง
อีกคำถามหนึ่งที่ว่าสร้างภาพสิ
สามี
ก็สร้างละจังได้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องนี่ละก็สร้างให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนี่ละ คันสร้างบ่เป็นคันเฮ็ดบ่เป็น คันถ่ายบ่เป็นก็บ่เอิ้นว่าสร้างภาพดอกค่ะ ถ้าฟังยังได้ถ่ายวิดีโอคลิป YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอยู่ก็หมายความว่าฟังสร้างภาพสร้างภาพให้ทุกคน ได้เบิ่ง ในสิ่งที่เราอยากนำเสนอเนาะค่ะนี่คือการสร้างภาพสร้างภาพแล้ว สร้างภาพแล้วได้เงินได้ทองได้บ้านได้รถก็โอเคได้ค่ะ นี่คือการสร้างภาพคืองานศิลปะ ที่ฟังอยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะค่ะ ไผถูกใจก็กดไลค์ไผบ่มักคลิปนี้กดผ่าน อืมอืม
บ่ต้องมาจอบ
เราฝากอยู่เราฝากอยู่ว่าคันคันอยากรู้เรื่องนิสัยส่วนตัวนั่น ไอ บี มาหาเราโลด มาเลยค่ะ ไอ บี มาส่วนตัวเลย แล้วเฮ็ดงานของเรา ไปเฮาก็เฮ็ดของเฮาไป อยู่นำกันคือเก่าส่วนเรื่องอยู่นำกันแล้ว เอากันซุมื้อบ่อันนี้บ่รู้แล้วแต่อารมณ์ และทรงผมเนาะค่ะ นี่ล่ะมักกระจ่างให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งไขข้อสงสัยทุกสิ่งทุกอย่าง อันใดดีก็เก็บไปพิจารณาเนาะค่ะอันใดบ่ดีก็ทิ่มมันไป ที่ฟังเว้าในมื้อนี้เนาะ กิน ก่อน บ่ได้ซีเรียสเด้อค่ะ กินข้าวแซ่บคือเก่า นี่กินข้าวกับบักม่วง อืม มะม่วงมันเดือนเก้า หอมหวานค่ะ หอมหวานชื่นใจ กินกับข้าวก็อร่อย กินซุมื้อเลยค่ะ ซื้อมาไว้เท่าละสองสามโล ถ้ามากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนี่ยค่ะ ฟังกะ ขอตัวไปก่อน ขอบคุณหลายๆค่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้าพื้นเจ้าของอีกสร้างแม่งดอก
เออเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเว้าพื้นเจ้าของให้ฟังอีกค่ะขั้นพ่อแม่พี่น้องมักนั่นขั้นมักให้เว้าพื้นเรื่องส่วนตัวนั่นเดี๋ยวมาจัดให้สงสัยอีหยังถามมาใต้คอมเมนต์เลยค่ะเดี๋ยวสิมาตอบให้ทุกอย่างทุกประเด็นทุกข้อสงสัย
บ่อึดเรื่องเด้เกิดเป็นคนตอนที่เพิ่นสิเว้าเรื่องเจ้าของ
บ๊ายบายค่ะ